สวัสดีค่ะ มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านเลยนะคะ ต้อนรับทุกๆท่านค่ะ เข้าสู่ช่องของการดูดวงนะคะ มาเจอมาเจอกับใบเตยอีกแล้วในวันนี้นะคะ ใบเตยก็จะมาทำคลิปนะคะ Pick a card ในหัวข้อนี้ค่ะ เป็นหัวข้อ random นะคะ ไม่ต้องเลือกกองไพ่อีกแล้วนะคะ สุ่มเช็คนะคะ สุ่มเช็คกับหัวข้อในวันนี้นะคะ เจ้าที่เจ้าทางท่านอยากจะสื่อสารอะไรกับเราไหมนะคะ อยากบอกอยากกล่าวอยากเตือนอะไรเราไหมนะคะ วันนี้นะคะก็ตรงกับวันพระพอดีเนาะ วันที่ใบเตยทำคลิปนะคะ ก็มีโอกาสได้สวดมนต์จุดธูปจุดเทียนจุดกำยานอะไรเสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะ ก็เลยโอเค เดี๋ยวเราลองมาทำหัวข้อนี้นิดนึงนะคะ เพื่อเพื่อมาดูแนวทางเนาะ เพื่อมาดูเป็นแนวทางนะคะ โอเค ใครที่มาเจอใบเตยครั้งแรกยังไม่ได้กดติดตามยังไม่สับตะไคร้นะ สับตะไคร้ก่อนเด้อนะคะ ฝากกดติดตามฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ถ้าตรงก็ฝากคอมเมนต์ให้กำลังใจด้วยนะคะ จริงๆเลื่อนอ่านทุกคอมเมนต์นะคะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้ตอบทุกคอมเมนต์นะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็คอนเซปต์เดิมเลยนะ ค่าครูไม่จำกัดนะคะ ใครที่อยากจะดูดวงนะคะ จองคิวได้เลยนะกับพี่แอดมินนะคะ แล้วก็ใครสนใจตะกรุดปู่เวสสุวรรณนะคะ พระพิฆเนศองค์แม่ลักษมีนะคะ แล้วก็พระแม่อุมานะคะ หรือปู่พญานาคนะคะ ก็สอบถามสั่งจองได้เลยออกแบบพิเศษตามวันเกิดนะคะ วอลเปเปอร์เสริมดวงตามกำลังทรัพย์เช่นกันนะคะ สนใจก็สอบถามได้เลยค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ เจ้าที่เจ้าทางท่านอยากจะสื่อสารท่านอยากจะบอกกล่าวอะไรเราไหม ไปดูซิสีแดงนะคะ สีเล็บก็สีแดง สีไพ่ก็สีแดงค่ะ <laughs> ดูสิ อ่ะ ไม่เป็นไรนะคะ เลี้ยงไม่สวยไม่เป็นไร เราเน้น เราเน้นสนุกสนาน <laughs> เราเน้นสนุกสนานนะคะ เป็นเช้าที่แบบว่า โอเค ก่อนจะไปทำงานก็สคริปต์สคริปต์อะไรอย่างนี้นะคะ ดูสิ ว้าว ไพ่ออกมาสองใบ <laughs> โอเค อ่า เห็นไหมคะ The Wheel of Fortune กับสี่เหรียญนะคะ สิ่งที่มีอยู่ สิ่งที่เป็นอยู่ สิ่งที่ทำอยู่ก็ค่อนข้างดีค่ะ บางสิ่งบางอย่างนะคะ เราจะต้องให้ออกไปด้วยเพื่อที่จะรับสิ่งใหม่เข้ามาเนี่ยนะ อย่าหวงแหน อย่าเก็บ อย่ากอดไว้อย่างเดียวนะ ต้องรู้จักให้ ต้องรู้จักแบ่งปัน แล้วเราจะได้รับอะไรกลับมาเช่นกันนะคะ แล้วเราจะได้รับอะไรกลับมาเช่นกัน วันนี้ไพ่เจ้าที่เจ้าทางขึ้นมาชัดเจนมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำบุญในรูปแบบใดก็ตาม ทุกครั้งที่คุณได้อุทิศบุญนะคะ น้อมนำส่งให้กับท่านเนี่ย ท่านก็ได้รับในทุกๆผลบุญที่คุณได้เหมือนกับได้กล่าวถึงได้เอ่ยถึงท่านนะคะ ค่อนข้างดีเลยนะ ดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็วันนี้ใครที่มีโอกาสได้สวดมนต์เนี่ย ดีเยี่ยมดีงามเลยนะคะ ดีเยี่ยมดีงามเลย โอ้โห ขึ้นมาชัดมากเลยนะคะ แล้วก็ท่านบอกว่าเนี่ยช่วงนี้ก็ทำบุญบ้างนะ ก็คือไม่ได้แบบว่าทำเป็นอะไรที่มันเป็นเงินก้อนใหญ่หรอก หรือว่าเราอาจจะทำเป็นการทาน เป็นการบริจาค หรือเป็นการที่ไปช่วยเหลือสังคมมีจิตสาธารณะก็ได้ คือเรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ยเราสามารถทำได้หมดเลยนะคะ เราจะได้รับอะไรเข้ามาด้วย จะได้รับสิ่งใหม่เข้ามาด้วยเนาะ ท่านบอกว่า ช่วงนี้เนี่ยคุณอาจจะ คุณอาจจะหลับยาก บางคนฝัน บางคนฝัน บางคนเนี่ย ไปรับเอาอะไรมาก็ไม่รู้ พลังงานลบๆนะคะ พลังงานลบๆ หรือหลีกเลี่ยงที่จะไปงานอะไรที่มันเป็นงานช่วงกลางคืนนิดนึงนะ ช่วงนี้นะคะ ต้องระมัดระวังนิดนึง เพราะว่าช่วงนี้คุณเปราะบาง คุณเซนซิทีฟ คุณอ่อนไหวง่ายนะ แล้วก็อย่าลืมกรวดน้ำด้วยนะคะ กรวดน้ำเดือนละครั้งก็ได้ เวลาที่ได้ทำบุญได้ไปทำความดีก็กรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรนะคะ นิดนึง ช่วงนี้เซนแรง แล้วก็เป็นช่วงที่คุณอ่อนไหวเปราะบางง่าย ต้องว่าอย่างเงี้ยเนาะ ดูต่อ ระวังการที่จะมีคนเข้ามาหลอก มาหวังผลประโยชน์จากคุณด้วยนะคะ โอเค ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม คุณมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จนะคะ เป็นหนึ่งดาบ เห็นไหมคะ หนึ่งดาบ ความ เอ่อ ความชนะ การเอาชนะ การขจัดปัดเป่าปัญหาอุปสรรคในชีวิตนะคะ ความชัดเจน ความเคลียร์นะคะ ว้าว สุดยอด บางท่านมีโอกาส มีเงิน มีทอง มีการก่อร่างสร้างตัวนะคะ มีในลักษณะของการที่เราจะได้สินทรัพย์ หรือได้ของขวัญของฝากของกำนันเนาะ ของพิเศษ หรือมีโชคมีลาภนะ มีโชคมีลาภได้เงินก้อนนะ มีเงินถุงเงินถังทีเดียวนะคะเนี่ยนะ โอ้ บางอย่างที่เราคิดว่า โอ้โห เราไม่มีทางออกหรอก เราแก้ไม่ได้หรอก ปัญหานี้เนี่ยมันต้องอยู่กับเรานานแน่ๆเลย หรือสิ่งที่เป็นอยู่ตอนนี้มันทำให้เราไม่มีความสุข ท่านบอกว่าเนี่ยมีความสุขได้แล้วนะ ชีวิตคุณเนี่ยมันคู่ควรกับความสุข คู่ควรกับสิ่งดีๆ ลำบากมาเยอะแล้วนะ ลำบากมาเยอะแล้ว ใช้ชีวิตให้มีความสุขเถอะนะ ใช้ชีวิตให้มีความสุขเถอะ อย่าไป บ่นอย่าไปว่าอย่าไปด่าตัวเองอย่าไปยึดติดกับอดีตเลยนะอะไรที่มันเป็นอดีตก็ปล่อยผ่านแล้วก็เริ่มต้นใหม่ได้แล้วนะคะส่วนใครที่หายไปจากชีวิตเราใครเขาเข้ามาหลอกเราใครที่เขาไม่ได้เข้ามาจริงใจกับเราก็ปล่อยผ่านค่ะนะถ้าเขารักเรามากพอเขาจะทำสิ่งดีๆให้เราเนาะเขาจะไม่ทำให้เราเจ็บปวดเสียใจนะคะอันนี้คือสิ่งที่ท่านบอกใบเตยไม่รู้ว่ามีใครที่กำลังเฟลกำลังรู้สึกเสียใจรู้สึกไม่ดีรู้สึกวิตกกังวลวิตกจริตเครียดอยู่หรือเปล่าถ้าคุณกำลังคิดสิ่งนี้อยู่เนี่ยจงวางความรู้สึกความรู้สึก <laughs> เหล่านี้ลงซะแล้วก็เริ่มต้นใหม่ได้แล้วนะคะปลดปล่อยตัวเองอย่าไปกักขังตัวเองไว้กับความคิดกับความวิตกกังวลที่มันไม่ได้ทำให้คุณมีความสุขเนาะอ่าดูนิดนึงเห็นไหมคะเก้าเหรียญ บางคนเนี่ยโดนหลอกจนจนจนมันเข็ดขยาดไปแล้วอ่ะเออนะชีวิตก็เลยแบบว่าเลือกคบคนนิดนึงอ่ะก็ก็จริงๆคุณก็ไม่ได้ผิดอะไรนะคุณก็ไม่ได้ผิดอะไรก็ดีแล้วที่คุณคัดคนเข้ามาในชีวิตคุณเลือกคนเข้ามาในชีวิตคุณแล้วสิ่งที่คุณจะมีจะเป็นจะได้มันมาจากน้ำพักน้ำแรงมันมาจากความสามารถจากความพยายามของคุณเพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จนะคะขอให้คุณมุ่งมั่นตั้งใจคิดดีทำดีพูดดีนึกถึงสิ่งดีๆนะคะแล้วมันจะมีอะไรดีๆเข้ามาเองเนาะ ว้าว บางท่านก็อาจจะเหมือนกับไปท่องเที่ยวเดินทางไปพักผ่อนหย่อนใจเนาะชาร์จแบตนิดนึงนะคะหรือคุณอาจจะกำลังแบบอยากหันหลังให้งานอยากหันหลังให้สังคมอยากหันหลังให้กับสิ่งที่เป็นอยู่คุณรู้สึกเบื่อหน่ายคุณรู้สึกเหนื่อยหน่ายคือเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องทำอะไรเพื่อเป็นการรีแลกซ์ผ่อนคลายให้ตัวเองรู้สึกชิลรู้สึกสบายๆบ้างอย่ากดดันตัวเองอย่าอยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งนานๆจนทำให้คุณรู้สึกว่าคุณหมดไฟคุณหมดกำลังใจคุณหมด passion นะคะแล้วก็ น้ำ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 พูดถึงเรื่องน้ำนิดนึงนะคะน้ำในหิ้งพระที่หิ้งพระที่บ้านเนี่ยหรือว่าน้ำที่คุณถวายองค์เทพหรือ ถวายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณสมมุติคุณมีนะคุณก็ควรจะเปลี่ยนบ่อยๆด้วยนะคะดูแลท่านนิดนึงช่วงนี้นะคะดูแลท่านนิดนึงหรือท่านอาจจะแนะนำให้คุณไปทำบุญเกี่ยวกับน้ำก็ได้นะคะเป็นการบริจาคโลหิตเป็นการบริจาคน้ำเป็นถวายค่าน้ำค่าไฟบริจาคค่าน้ำค่าไฟก็ได้ได้หมดเลยนะคะจะดีมากๆเลยแล้วใครที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับน้ำเกี่ยวกับงานที่มันเป็นงานกลางคืนใช้ความคิดช่วงกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยช่วงนี้จะดีนิดนึงโดดเด่นนิดนึงเนาะ ดูต่อดูต่อ ว้าว มีเรื่องให้คิดให้ทำเยอะเลยนะคะช่วงนี้มีเรื่องให้คิดให้ทำเยอะเลยอาจจะรู้สึกวุ่นวายนิดนึงแต่มันเป็นความวุ่นวายที่มันจะสร้างรายได้ให้กับคุณได้เพราะฉะนั้นก็ขอให้คุณมีความสุขกับสิ่งที่คุณทำนะคะ อืม เป็นช่วงที่เราจะบริหารจัดการเรื่องการเงินได้อย่างลงตัว เก็บเงินอยู่มือมากขึ้น วางแผนเรื่องการเงินระยะยาว มีเรื่องโอกาส มีเรื่องเงินเข้ามาเนาะ แล้วก็ทิศทางของการเงินจะเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ เจ้าที่เจ้าทางท่านก็เหมือนกับอยากจะสื่อสารกับเราแหละว่า เออ ช่วงที่มันติดขัดมันก็อาจจะมีบ้าง แต่ทั้งหมดทั้งมวลก็คือเดี๋ยวมันก็ดีขึ้น เดี๋ยวมันก็ผ่านไป เดี๋ยวมันก็ราบรื่นนะคะ โอเค สิ่งที่มีอยู่ สิ่งที่เป็นอยู่รักษาไว้ก่อน อย่าเพิ่งถอดถอนใจ อย่าเพิ่งถอนใจ อย่าเพิ่งหมดไฟเนาะ สู้อีกนิดพิชิตเส้นชัยนะคะ อืม งานหนักนิดนึงเนาะ อืม คนอื่นทำแทนไม่ได้ด้วย ส่วนใหญ่ต้องทำเอง ส่วนใหญ่ต้องทำเอง ส่วนใหญ่ต้องลุยเอง ส่วนใหญ่ต้องบุกเอง ก็อาจจะหนักนิดนึง อาจจะเหนื่อยนิดนึง แต่ถ้าคุณอดทนอะ งานมันก็จะสำเร็จ ก็ ก็คือเหตุการณ์แต่ละอย่างเนี่ย ให้มองในแง่บวกไว้ก่อนว่า เออ เดี๋ยวเหตุการณ์นี้มันก็จะผ่านไป มันไม่ได้อยู่กับเราตลอดไปนะ ความสุข ความทุกข์ มันเป็นของชั่วคราวอะไรเงี้ย เหมือนท่านอยากจะบอกคุณว่า ถ้าคุณไม่ไปเชื้อเชิญสิ่งที่ไม่ดีเข้ามาในในความรู้สึกของคุณเนี่ย คุณก็จะมีไฟ คุณก็จะมีพลังอะ เออ บางเรื่องบางอย่างเราอาจจะกลัว เราอาจจะแบบไม่ได้อยากให้มันเกิดขึ้น เราไม่ได้อยากให้มันเข้ามาในชีวิตเรา เราไม่ต้องการสิ่งนั้น คือจำไว้เลยว่าอะไรที่ไม่ชอบ อย่าไปพูดถึง สิ่งที่คุณไม่ชอบ สิ่งที่คุณไม่ต้องการ คุณอย่าไปพูดถึง อย่าไปเอ่ยถึง อย่าไปนึกถึง อย่าไปให้คุณค่านะคะ อย่าไปรู้สึกกลัว อย่าไปรู้สึกว่า เออ ไม่ อย่าไปนึกถึงอะ เออ ถ้าเป็นการที่เรายิ่งกลัว ยิ่งเราไปนึกถึง ก็ยิ่งเหมือนเราไปเชื้อเชิญให้สิ่งเหล่านั้นเข้ามาในชีวิตเรานะคะ ยิ่ง ยิ่งนึกถึง ยิ่งแบบว่ากังวลใจ ก็เหมือนเราไปเชื้อเชิญสิ่งเหล่านั้นเข้ามาในชีวิตเรา ซึ่งถามว่ามันดีไหม มันไม่ดีนะ เรื่องที่เราไม่ต้องการ อย่าไปนึกถึง คิดถึงสิ่งที่คุณต้องการนะคะ นึกถึงสิ่งที่คุณต้องการเท่านั้นนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณฝันใหญ่อะจงทำให้มันเต็มที่นะคะ ก้มหน้าก้มตาลงมือทำต่อไป อย่าไปสนใจว่าใครจะว่าอะไรคุณนะคะ ทำให้ดีที่สุดนะ อะไรที่มันเป็นครั้งแรกเนี่ย มันมักจะรู้สึกว่า เออ ทำไมเราไม่เก่งเลย ทำไมแบบว่าเราโง่จัง เราไม่ฉลาดเลย เราไม่เก่งเลยอะไรอย่างเงี้ย คือถ้ามันเป็นครั้งแรกอะ มันไม่มีใครที่จะ perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบ แบบอะไรอย่างนั้นหรอก เพราะฉะนั้นครั้งแรกที่คุณลองทำอะคุณต้องเอาชนะความกลัว คุณจะต้องเอาชนะสิ่งที่มันเป็นความแบบละล้าละลังความกลัวของคุณให้ได้ จงกล้าหาญที่จะทดลองทำอะไรใหม่ๆ แม้บางครั้งมันอาจจะดูไม่ได้ดูฉลาดมากมายนักก็ตามอ่ะ เออ ก็ทำไปเถอะ ลองไปเถอะ เราปรับปรุงเราเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ ใบเตยก็เคยเป็นนะ แบบครั้งแรกที่ทำ เฮ้ย ทำไมฉันไม่ฉลาดเลย ฉันโง่จัง ฉันไม่เก่งเลย ไม่ดีเลย แต่การได้ลองทำซ้ำๆซ้ำๆกับสิ่งที่เราคิดว่าเราไม่ฉลาด เรายังไม่เก่งเนี่ย เราสามารถพัฒนา เราสามารถต่อเติมปรับปรุงไปต่อได้เรื่อยๆ เพราะสุดท้ายเนี่ยมันจะกลายเป็นเรื่องเล่าที่มีคุณค่าแล้วก็สีสันของชีวิตเราในวันที่เราประสบความสำเร็จนะ เพราะฉะนั้น เราอาจจะไม่ได้รักสิ่งนั้น เราอาจจะไม่ได้ชอบสิ่งนั้น เราอาจจะไม่ได้รู้สึกดีกับสิ่งที่เราทำอะโอเคไหมคะ แต่ว่าณเวลานั้นณเหตุการณ์นั้นเราจะต้องก้าวข้ามสิ่งที่เราไม่ชอบไปให้ได้ แล้ววันหนึ่งอะวันที่เราได้ไปอยู่ในที่ที่เราชอบได้ไปทำอะไรที่เราชอบจริงๆ เรื่องในอดีตที่ผ่านมามันจะเป็นเรื่องเล่าที่ให้คุณค่ากับเรามากๆ เพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ว่าคุณจะเจอสภาวะอะไรอยู่ก็ตามนะคะ เจ้าที่เจ้าทางบอกว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไป เหตุการณ์แต่ละเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นช่วงระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวมันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเอง ขอให้คุณเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวคุณได้เลยนะคะ โอเคไหมคะ เห็นไหมคะ การเริ่มต้นใหม่ ความอุดมสมบูรณ์ คุณค่านะคะ ได้เกิดขึ้นกับคุณแล้ว และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เจ้าที่เจ้าทางท่านเมตตาเอ็นดูคุณมากๆเลยนะคะ ขอให้คุณโชคดีได้รับสิ่งดีๆ ได้รับความรักจากตัวคุณเอง ได้รับความรักจากคนรอบข้าง จากคนใกล้ชิดใกล้ตัว ได้รับความเมตตาจากทุกๆคน เจอกับใบเตยคลิปหน้านะคะ วันนี้เสียงแหบแหละ <laughs> ลาไปก่อนแล้วนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย